สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับบทเรียนเรื่องขั้นตอนวิธีนะครับ หรือ algorithm นะครับ โดยบทเรียนนี้นะครับจะอยู่ในตัวชี้วัดที่ 4.2 นะครับ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ตัวชี้วัดที่1นะครับ ออกแบบ algorithm ที่ใช้แนวคิดเชิงนามธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาหรืออธิบายการทำงานที่พบในชีวิตจริงนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ใช้หลักการของแนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ไขปัญหานะครับ ได้แก่การแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหานะครับ การหารูปแบบนะครับ การคิดเชิงนามธรรม และขั้นตอนวิธีนะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้นะครับ เราจะเรียนรู้เฉพาะเรื่องขั้นตอนวิธีเท่านั้นนะครับ ดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนวิธีนะครับ ก็คือลำดับขั้นตอนนะครับ ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับ หรือการทำงานที่ชัดเจนนะครับ ขั้นตอนวิธีเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เช่นขั้นตอนในการบวกลบคูณหารเลขนะครับ ที่พัฒนาโดยนักคณิตศาสตร์ ชาวเปอร์เซียนะครับ ขั้นตอนวิธีนะครับมีบทบาทสำคัญนะครับ เพราะนอกจากจะมีขั้นตอนวิธีในการคำนวณทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับ ก็ยังมีขั้นตอนวิธีอื่นๆนะครับ ที่เราสามารถใช้และก็พบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น การเข้าเว็บไซต์นะครับ เพื่อซื้อหนังสือ ซึ่งจะมีการแนะนำหนังสือนะครับ ให้ตรงกับความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ ตัวอย่างนะครับ วิธีการแนะนำหนังสือนะครับของร้านค้านะครับ มาดูเหตุการณ์สมมุตินะครับ ก็คือร้านค้าแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มีหนังสือใหม่เข้ามาจำนวน3เล่มนะครับ ก็คือเล่มที่1เนี่ยเวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นนะครับ เล่มที่2การปลูกมะม่วงนะครับ และเล่มที่3ก็คือกลภาษาไทยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสืออื่นๆอีกนะครับ แต่เราจะพิจารณาเพียงแค่6เล่มเท่านั้นนะครับ ก็คือหนังสือ A หนังสือ B หนังสือ C หนังสือ D หนังสือ E และหนังสือ F นะครับ โดยร้านค้าแห่งนี้นะครับ จะมีข้อมูลการซื้อหนังสือของลูกค้าอยู่จำนวน5คน นะครับ พร้อมด้วยข้อมูลการซื้อหนังสือของนักเรียนที่ชื่อว่าสมพลนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมา หาวิธีการแนะนำหนังสือให้กับสมพลนะครับ ให้ตรงกับความต้องการของสมพลมากที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูขั้นตอนการทำงานนะครับ จากข้อมูลในตารางเนี่ยนะครับจะเห็นว่า มี ข้อมูลการสั่งซื้อหนังสือนะครับ ของลูกค้าทั้ง5คนอยู่แล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่สมศักดิ์ สมหญิงนะครับ สมชาย สมฤดี สมหมายนะครับ ซื้อหนังสือ A ถึงหนังสือ F นะครับ แล้วก็เลือกซื้อหนังสือใหม่ไปแล้วนะครับ หนังสือที่เข้ามาใหม่3เล่มนะครับ ต่อไปวิธีนะครับที่ใช้ในการคัดเลือกหนังสือ ให้กับสมพลนะครับ ก็คือนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ พิจารณาข้อมูลการซื้อหนังสือของลูกค้าแต่ละคนก็คือลูกค้าเก่าจำนวน5คนนั่นแหละนะครับ ข้อ2ก็คือเลือกลูกค้าที่มีพฤติกรรมการซื้อหนังสือใกล้เคียงกับสมพลมากที่สุด นะครับ แล้วก็ข้อ3ก็คือแนะนำหนังสือใหม่ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ให้กับสมพลนะครับ พิจารณาข้อมูลยังไงนะครับ ก็คือพิจารณาการซื้อหนังสือ ตั้งแต่หนังสือ A ถึงหนังสือ F นะครับ แล้วก็หนังสือที่เข้ามาใหม่ทั้ง3เล่มนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ การเลือกนะครับ การเลือกว่าลูกค้าคนใดมีพฤติกรรมการซื้อหนังสือที่ใกล้เคียงกับสมพล สามารถพิจารณาได้หลายแบบนะครับ วิธีหนึ่งที่ง่ายก็คือการพิจารณาความแตกต่างของสถิติการซื้อหนังสือทั้งหมดนะครับ แล้วก็นับจำนวนหนังสือที่ซื้อแตกต่างกัน เช่นนะครับ ถ้าพิจารณาความแตกต่างระหว่างการซื้อหนังสือของสมพลนะครับ กับลูกค้าที่ชื่อสมชายเนี่ยที่เราไฮไลท์ไว้ตัวสีเขียวๆนะครับ ก็จะพบว่า มีหนังสือ2เล่มก็คือหนังสือ D และหนังสือ F นะครับ ที่สมพลและสมชายเนี่ยซื้อแตกต่างกันก็คือคนหนึ่งซื้อคนหนึ่งไม่ซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ลูกค้าที่มีพฤติกรรมใกล้เคียงที่สุดก็คือลูกค้าที่มีความแตกต่างกันน้อยที่สุดนะครับ จากข้อมูลข้างต้นในตารางเนี่ยเราสามารถมาคำนวณค่าความแตกต่างได้นะครับ ดังตารางในสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือ ค่าความแตกต่างนะครับ จะเห็นว่าสมชายนะครับ ซื้อหนังสือแตกต่างกันอยู่2เล่มก็คือ D กับ F นะครับ แตกต่างกันก็จะมีคะแนนเท่ากับ1นะครับ มีส่วนต่างนะครับ ส่วนหนังสือที่ซื้อเหมือนกันเนี่ยก็จะไม่มีส่วนต่างก็คือเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นบวกกันแล้วเนี่ย สมชายนะครับ ก็มีคะแนนความแตกต่างเนี่ยเท่ากับ2นะครับ เราก็จะมาทำวิธีเดียวกัน ไปกันครบทั้ง5คนนะครับ สมหญิงก็จะได้คะแนน2คะแนนนะครับ สมศักดิ์ก็จะได้คะแนน1คะแนนนะครับ สมฤดีก็จะได้คะแนน2คะแนนนะครับ ส่วนสมหมายนะครับ ก็จะได้คะแนนความแตกต่างเนี่ยไปทั้งหมด5คะแนนนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะสังเกตว่าพฤติกรรมการซื้อหนังสือของสมพลเนี่ยใกล้เคียงกับสมศักดิ์มากที่สุดนะครับ และก็เนื่องจากสมศักดิ์เนี่ยก็ซื้อหนังสือเวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้น ดังนั้นร้านหนังสือเนี่ยเขาก็จึงแนะนำหนังสือเวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นเนี่ยให้กับสมพลนะครับ ดูจากตารางนี้นะครับว่าสมศักดิ์เนี่ยมีพฤติกรรมการซื้อที่ใกล้เคียงกับสมพลมากที่สุดนะครับ แล้วเขาก็ซื้ออะไรครับ เขาก็ซื้อหนังสือ เวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ แนะนำหนังสือเวทมนต์พ่อมดวัยรุ่นเนี่ยให้กับสมพลนะครับ เพราะถือว่า มีพฤติกรรมการซื้อที่ใกล้เคียงกับสมศักดิ์มากที่สุดนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ การใช้ขั้นตอนวิธีในการแก้ไขปัญหานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ